Welcome back to the channel สองพันยี่สิบหก Toyota Baby Land Cruiser รถอเนกประสงค์ไซส์เล็กที่มาพร้อมจิตวิญญาณความแกร่งแบบ Land Cruiser เต็มตัวแต่ถูกย่อส่วนให้เข้าถึงง่ายขึ้น ทั้งในเรื่องขนาดตัวรถการใช้งานในเมือง และราคาที่หลายคนเอื้อมถึงได้มากกว่าเดิม ใครที่ชื่นชอบความลุยความทนทานและภาพลักษณ์ที่ดูแข็งแกร่งบอกเลยว่าคันนี้อาจเป็นคำตอบใหม่ของตลาด SUV ขนาดเล็กในปี สองพันยี่สิบหก ก็ได้ เริ่มจากภาพลักษณ์ภายนอกต้องบอกว่าดีไซน์ได้รับแรงบันดาลใจชัดเจนจากรุ่นพี่อย่าง Land Cruiser รุ่นใหญ่แต่ถูกปรับให้มีสัดส่วนที่กระทัดรัดมากขึ้น เส้นสายตัวรถดูเหลี่ยมสันแข็งแรงและให้ความรู้สึกแบบรถออฟโรดแท้ๆด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าทรงเหลี่ยม พร้อมโลโก้โตโยต้าตรงกลางไฟหน้าเลดทรงกลมผสมความทันสมัยให้กลิ่นอายคลาสสิกแต่ล้ำยุคในเวลาเดียวกัน กันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูหนาและแข็งแรง มีแผ่นกันกระแทกด้านล่างเพิ่มความมั่นใจเวลาเจอเส้นทางขรุขระ ซุ้มล้อขนาดใหญ่พร้อมคิ้วสีดำด้าน เสริมภาพลักษณ์ความลุยล้ออัลลอยดีไซน์เฉพาะรุ่นขนาดประมาณ สิบหกถึงสิบแปด นิ้วแล้วแต่เวอร์ชันความสูงใต้ท้องรถมากพอสำหรับการขับลุยเส้นทางธรรมชาติ ด้านข้างตัวรถมีสัดส่วนที่ดูสั้นกระชับ เหมาะกับการใช้งานในเมืองแต่ยังคงความแข็งแรงแบบ SUV เต็มตัวราวหลังคาถูกติดตั้งมาให้จากโรงงาน รองรับการติดตั้งแร็คหรือกล่องสัมภาระเพิ่มเติม ด้านท้ายดีไซน์เรียบง่ายแต่แข็งแรง ไฟท้ายเลดทรงเหลี่ยมให้ภาพลักษณ์ทันสมัย ประตูท้ายเปิดกว้างใช้งานสะดวก เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารความรู้สึกแรกคือความเรียบง่ายแต่ทนทาน สไตล์การออกแบบเน้นการใช้งานจริง วัสดุภายในถูกเลือกให้ทนต่อการใช้งานหนัก แต่ยังคงความทันสมัยด้วยหน้าจอแสดงผลดิจิทัล หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดประมาณ แปดถึงสิบ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันดีไซน์แข็งแรง จับถนัดมือมาตรวัดอาจเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบในรุ่นสูง เบาะนั่งออกแบบให้รองรับการนั่งระยะไกลได้ดี มีทั้งแบบผ้าและหนังในรุ่นท็อป เบาะหลังพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้หลากหลาย พื้นที่ภายในแม้จะเป็น SUV ขนาดเล็กแต่ถูกออกแบบอย่างชาญฉลาดทำให้ผู้โดยสาร สี่ถึงห้า คนสามารถนั่งได้สบายช่องเก็บของรอบคันมีหลายตำแหน่ง เหมาะสำหรับสายท่องเที่ยวหรือสายแคมปิ้ง ระบบปรับอากาศอัตโนมัติพร้อมช่องแอร์ด้านหลังในบางรุ่น เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารตอนหลัง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยโตโยต้ามักให้ความสำคัญเป็นพิเศษรุ่นนี้คาดว่าจะมาพร้อมชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมระบบเบรกอัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบไฟสูงอัตโนมัตินอกจากนี้ยังมีกล้องมองรอบคันและเซ็นเซอร์กะระยะหน้าหลังในรุ่นสูง ในเรื่องสมรรถนะ สองพันยี่สิบหก Toyota Baby Land Cruiser มีแนวโน้มใช้เครื่องยนต์เบนซินหรือไฮบริดขนาดเล็ก ประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สองจุดศูนย์ ลิตรที่เน้นความประหยัดและตอบสนองดีในเมือง อาจมีรุ่นขับเคลื่อน สี่ ล้อ เอ ดับเบิลยู ดี ให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการลุยเส้นทางออฟโรด ระบบช่วงล่างถูกปรับให้รองรับทั้งการใช้งานบนถนนเรียบและเส้นทางลุยเบาๆ แม้จะเป็นรุ่นขนาดเล็กแต่ ดี เอ็น เอ ความทนทานแบบ Land Cruiser ยังคงอยู่โครงสร้างตัวถังแข็งแรงระบบกันสะเทือนถูกออกแบบให้รับแรงกระแทกได้ดี มุมไต่และมุมจักรถูกปรับให้เหมาะกับการใช้งานนอกถนน ทำให้มั่นใจได้ว่ารถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่หน้าตา แต่พร้อมลุยจริง ในด้านอัตราการประหยัดน้ำมันคาดว่าจะทำได้ดีมากโดยเฉพาะถ้ามีรุ่นไฮบริดเข้ามาทำตลาด ซึ่งจะตอบโจทย์ผู้ใช้ในเมืองที่ต้องการทั้งความประหยัดและภาพลักษณ์ SUV สายลุยเสียงรบกวนในห้องโดยสารถูกควบคุมให้อยู่ในระดับที่น่าพอใจ สำหรับราคาคาดการณ์หากเข้ามาทำตลาดในไทยอาจเริ่มต้นในช่วงประมาณ เจ็ดแสน ปลายปลายไปจนถึง หนึ่ง ล้านบาทต้นๆ ขึ้นอยู่กับรุ่นและระบบขับเคลื่อน ถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับภาพลักษณ์และชื่อเสียงของตระกูล Land Cruiser โดยรวมแล้ว สองพันยี่สิบหก Toyota Baby Land Cruiser เป็นรถที่ผสมผสานความคลาสสิกความลุยและความทันสมัยไว้ในคันเดียวเหมาะกับคนรุ่นใหม่ที่อยากได้ SUV ขนาดเล็กแต่มีคาแรคเตอร์ชัดเจน ใช้ในเมืองก็ได้ออกทริปก็ดีใครที่ชื่นชอบสไตล์ออฟโรดแต่ไม่อยากได้รถคันใหญ่เกินไป รุ่นนี้ถือว่าน่าจับตามองอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก ถ้าทุกคนชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ